สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เด็กๆก็มาพบกับครูอีทนะคะ นางสุภาวดีขาวผ่อง ครูประจำชั้นเตรียมอนุบาลห้องที่ 1 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมาค่ะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 39 แล้วนะคะหน่วยการเรียนรู้เรื่องโลกเราน่าอยู่นะคะ โลกเราน่าอยู่จะแบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะ คือสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ กับสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติก็เช่น แม่น้ำ ทะเล ภูเขานะคะ อันนี้คือสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาตินะคะ โดยที่มนุษย์ไม่ได้สร้างขึ้นมานะคะ ส่วนสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นมาก็เช่น บ้านนะคะ บ้านที่เราอยู่อาศัย โต๊ะ เก้าอี้ ทีวี รถยนต์ โทรศัพท์ และก็อีกหลายๆอย่างนะคะ ที่มนุษย์เราสร้างขึ้นมานะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับชีวิตของคนเรานะคะ ส่วนการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ ที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ เช่น แม่น้ำลำคลอง ทะเล เวลาเด็กๆไปเที่ยวนะคะ ไปเที่ยวทะเลเด็กๆก็อย่าทิ้งขยะตามชายหาดนะคะ เพราะจะทำให้ทะเลของเราสกปรกนะคะ หรือเวลาเด็กๆไปเที่ยว ตามแม่น้ำลำคลองนะคะ ช่วงในวันเทศกาล ลอยกระทง เด็กๆก็ไม่ควรจะเอาขยะไปทิ้งนะคะ ไม่ควรเอาขยะทิ้งลงในแม่น้ำนะคะ ควรใส่ถังขยะให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ บ้านเมืองของเราจะได้ไม่สกปรกนะคะ ประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมก็มีอยู่เยอะแยะเลยนะคะ เช่นแม่น้ำก็เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำต่างๆนะคะ เช่นกุ้งหอยปูปลานะคะ เราก็สามารถนำกุ้งหอยปูปลาที่อยู่ในน้ำนั้นมารับประทานเป็นอาหารของคนเราได้นะคะ และส่วนภูเขานะคะ ภูเขาก็จะมีต้นไม้เยอะนะคะ ก็จะเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ชนิดต่างๆนะคะ ส่วนโทษของสิ่งแวดล้อมนะคะ เช่น เวลา เราตัดไม้ทำลายป่านะคะ เวลาฝนตกลงมาหรือมีพายุ แรงๆลงมานะคะ ฝนตกลงมาก็สามารถทำให้น้ำท่วมได้นะคะ เด็กๆ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ การรักษาและการอนุรักษ์ ธรรมชาติไปแล้วนะคะ ดังนั้นเด็กๆอย่าทิ้งขยะลงแม่น้ำลำคลองนะคะ เด็กๆควรทิ้งขยะลงถังนะคะ บ้านเมืองของเราจะได้สะอาดนะคะ ต่อไปขอให้เด็กๆไปพบกับครูจุ๋มเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็มาพบกับครูจุ๋มหลังจากที่เด็กๆได้รับความรู้ในหน่วยการเรียนรู้เรื่อง โลกเราน่าอยู่กับคุณครูอีทไปแล้วครูจุ๋มก็ขอฝากให้เด็กๆนะคะ ช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ เพื่อโลกของเราจะได้น่าอยู่ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะครูจุ๋มก็มีเพลงเพราะๆมาฝากเด็กๆ เช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้ครูจุ๋มและครูอีทก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ต้นไม้งามที่มีประโยชน์มากมาย เป็นแหล่งพักพิงอาศัยของเรา ต้นไม้โตที่ใหญ่ดูแล้วมั่นคงช่างดูสมบูรณ์ช่างดูแข็งแรง ต้นไม้ดีให้เราได้เย็นชื่นใจ มาเป็นร่มเงาให้สัตว์มากมาย ต้นไม้โตยังมีรากเกาะพื้นดิน ไม่พังทลายเมื่อดินอ่อนตัว มาพวกเราปลูกต้นไม้กันดีกว่า ให้เราได้อาศัยเป็นร่มเงา สบายมีต้นไม้มาคอยบัง ให้เย็นกาย มาพวกเรามีต้นไม้ให้ช่วยกัน รักษาอย่าให้ใครที่คอยมาทำลายโลกไม่ร้อนเพราะเราช่วยกันดูแล ต้นไม้ยังผลิตอากาศชื่นใจบริสุทธิ์ชื่นบานให้เราหายใจ ต้นไม้เป็นเพราะธรรมชาติสร้างมา ให้โลกของเราอุดมสมบูรณ์